ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือตอนนี้ไอกำลังทำ research เรื่องวัดสารในน้ำลายเพื่อที่จะมาวัดระดับ stress หรือว่าความเครียดเนาะว่าแบบเออเราเครียดแค่ไหน ซึ่งหนูทดลองของเราก็คือเพื่อนในรุ่นของเรานั่นเอง จากคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเราก็ได้ทำการแบบเก็บน้ำลายของเพื่อนในรุ่นมาครบแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงเราจะปิดเทอมแต่ว่าเราก็ยังจะต้องไปมหาลัยเพื่อที่จะไปทำ research กันต่อ เดี๋ยวจะขอแบบอธิบายว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนิดนึงเนาะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการหรือว่า laboratory investigation มันจะมีหลายวิธีมากๆ เพื่อที่จะให้เราได้ผลลัพธ์อย่างหนึ่งออกมาเนาะ ยกตัวอย่างที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักกันง่ายๆ เช่นแบบตรวจโควิดเนี้ย มันก็จะมีหลายวิธี เช่น พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค อะไรอย่างงี้ วิธีของไอที่จะใช้ทำ lab ในวันนี้เนาะ เขาก็เรียกว่า ELISA หรือว่า Enzyme Linked Immunosorbent Assay นะคะ ซึ่งการทำ ELISA ครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องสละเวลาไปแบบทั้งวันเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นตอน แต่แค่หลายขั้นตอนไม่พอ ระหว่างแต่ละขั้นตอนเนี่ย มันก็จะมีการ incubate หรือว่าทิ้งไว้ ซึ่งแค่ขั้นตอนการ incubate นะใช้เวลาไปแบบ สอง ชั่วโมงต่อครั้งแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ incubate แค่ครั้งเดียวทุกคน แต่ว่าทุกอย่างที่มีข้อเสียต้องมีข้อดีในตัวมันถูกไหม การ incubate ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าก็จะทำให้เรามีเวลาว่างแบบเยอะมาก เน้นว่าเยอะมากมาก เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าทุกคนจะเห็นเราเล่นมากกว่าเราจริงจังไปสักนิดหนึ่งนั่นแหละครับท่านผู้ชม
เห็นใบหน้าอันสวยงาม
อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ เราต้องไปเอาน้ำลายของเพื่อนที่เก็บไว้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วเลย แต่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  ถึงน้ำลายจะดองมาหลายเดือน แต่น้ำลายพวกเนี้ยมันไม่เหม็นนะเว้ย พอน้ำลายอ่ะถูกแช่แข็งไว้ในตู้ที่เปิดเข้าไปอ่ะ
มันปั้นเป็นแบบ หนูก็
อย่างกับอยู่ในเมืองหิมะเลย
อุ้ย
เย็นมา
ไหนลองชิมเลยอยากกินหิมะมานานแล้ว
ก
มายากลครับ
อธิบายหน่อยว่าเรากำลังทำอะไรกัน
ตอนนี้นะคะเรากำลังโต นี่นะครับ แต่ช่างสั่นได้
ซอก็คือเอาน้ำลายที่แข็งโป๊กแบบปาหัวคนได้อะมาจิ้มบนเครื่องที่เขาเรียกว่า vortex ที่จะสั่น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 จนน้ำลายอะละลายกลายเป็นน้ำเลย ความสามารถพิเศษก็คือมันไม่ได้สั่นแค่น้ำลายนะ มันสั่นไปทั้งตัวเราเลย
ไม่เขาไม่ได้
หมดแล้วเหรอ จุบเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว จิบกึดจิบ
พอสั่นเสร็จก็ปั่นกันต่อเลย เราก็จะเอาน้ำลายที่มันละลายแล้วเนี่ยมาปั่นในเครื่อง centrifuge เพื่อให้มันตกตะกอน ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีต่อการปั่นหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นตอนนี้แหละ เวลาว่างของเรามันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้ว นี่ก็คือพี่เบนซ์พี่ที่คอยสอนเด็กน้อยไม่รู้โลกอย่างพวกเราให้ทำแลบเป็นกับเขาบ้าง แล้วก็คอยช่วยพวกเราทำแลบไปด้วย นี่ก็มีพี่ๆอีกหลายคนที่ช่วยเราทำแลบเลย อย่างคนนี้ก็คือพี่พีท
ไม่หนาวอ่ะไม่ไหว
พอแบบอยู่ในกล้องแล้วเหมือนเพนกวิน
งงมากว่าในแลบเนี่ยก็คือติ่งกันทุกคน ทุกคนเป็นมัมหมี่ ทุกคนมีลูกชาย ทุกคนมีน้องชายกันหมด มีเรานั่งเออเอออยู่คนเดียว ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
เราโดนเพื่อนๆทิ้งไปทำงานกันหมดแล้วนะคะ ส่งงานหนักมาก
โอ ดี โอ ดี ที่เราวัดจากเครื่องได้คือค่า y อืมแล้วเราก็
มีเวลาเล่น
คือ sample เราอันนี้เราทำ
เราก็ต้องมีเวลาจริงจังกันบ้างดิเออ พี่เบนก็จะคอยสอนนู่นสอนนี้ให้เป็นพักๆฟังพี่เบนอธิบายไป
แล้วก็ dilution เราอะคือสอง x อันนี้คือตาม replicate ของโปรโตคอลแล้วพี่อะ dilute ลงไปใช่ไหมก็จะมีสี่ร้อยสองร้อยร้อยเป็น
ก็ใช้สมองคิดไป เยอะไปหน่อย น้ำตาลในเลือดก็เลยหายไปหมด
sample dilution ลงไป
ก็เลยถึงเวลาให้อาหารแหละ
ก็หอมอเมริกาโน่ ไอซ์เมริกา
ไอ้บอกหน่อยว่ากูตัวหอม
หอมยูริตัวหอมมาก ขนาดไอตดยังไม่ได้กลิ่นไอตดเลย
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆกับคนที่คุณรักก็
เห็นกูปะเห็น
พอมีกันสามคน แต่มี plate แค่อันเดียว ต้องสลับกันทำ สภาพก็เลยเป็นเงี้ยแหละ
ระหว่างที่กำลังรอ ซี อาร์ พี incubate เราก็มานั่งอยู่ที่ Learning Common ชั้นสี่มาทำอะไรกัน
มานั่งอ่านหนังสือ
อยากจะขำ
คลาสเรียนเต้นกับครูพี่ยูรีและครูพี่ฟินนะคะ
ต้องมือนิ่งๆแบบอย่าแบบ
บอกแล้วว่าเวลาว่างอ่ะ มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นคำเตือน ต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปเราเล่นเยอะกว่าคลิปทำแลบจริงจังแล้วนะ
เอ เอส
เฮ้ยอวดเล็บกันเพิ่งทำเล็บมาใหม่อะ
มาเจอเด็กๆมามั่งมู เนี่ย ได้ มองเป็น เทคซี่
สภาพหลังเต้นหนึ่งร้อยรอบ พอว่างๆไม่มีอะไรทำ เราก็จะชอบ cover เป็นของในแลบแปลกปะ
กูอยากทำมันน่ารัก
อันนี้คืออะไร เช็คอันที่สอง
กลับพร้อมกัน
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ยากที่สุดก็คือการสร้างภาพ
อ่า
กลับบ้านบ๊ายบาย
รถติดมาก อย่างอาทิตย์ก่อนอะไรเงี้ยที่แบบมาทำแลบติดกันสองวันอะเราก็จะนอนที่จักรีไปเลย แต่ว่าในวันเนี้ยมันมาแค่วันเดียว ก็เลยไปเช้าเย็นกลับ ซึ่งแลบเสร็จก็คือแบบจะห้าโมง ซึ่งมันเป็นเวลาที่แบบ oh my god bloody traffic มาก ก็คือตอนเนี้ยเราทำแลบเสร็จอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่เขียนแบบ report แต่ว่าวันนี้ที่ต้องกลับไปทำแน่ ๆ เลยก็คือ reflection ว่าแบบทั้งหมดแลบเนี้ยเราได้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้เราก็เพิ่งจบปีสองขึ้นปีสามเนาะแล้วเราก็ต้องแบบจำเอาไว้ว่าเราทำอะไรบ้างไว้แบบ present ตอนปีสักปีหนึ่งอะที่แบบไม่ใช่ใกล้นี้แน่ ๆ ซึ่งถ้าแบบมาถึงตอนนั้นแล้วเรามาแบบเอออะเอออะมันแบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หนึ่งวันในการทำแลบของเราก็จะประมาณนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกริ่งกุ้งกิ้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 ง บ๊ายบาย.